จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรื่องที่คุณคิดไว้จะสมหวังหรือเปล่านะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกสี่กองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เลือกจากสัญลักษณ์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกอ่ามาอ่านไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เครียดเนาะคุณเองจะต้องลงมือค่ะ ลงมือทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรัก การเรียนก็ด้วยนะคะ คุณจะมานอนเครียดกังวลใจวิตกกังวลแบบเดียวไม่อย่างเดียวไม่ได้คุณต้องลงมือทำด้วย แต่เราบอกเลยนะว่ามันเหนื่อยนิดนึงนะคะ โอกาสในการสมหวังมีประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องสู้หนักกว่าเดิมนะ อ่ามาที่กองที่สองนะคะ คุณจะสมหวังหรือเปล่า เราแน่เราไม่แน่ใจว่าคุณไปบน หรือไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือเปล่านะคะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพิจารณาในคำขอพรของคุณอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะต้องไปขอพรซ้ำนะคะ ถ้าคุณขอพรซ้ำนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่คุณจะสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก การงาน การเงินทุกเรื่องนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะช่วยคุณนะคะ หรือถ้าใครติดสินบนอย่าลืมแก้นะคะ อ่ามาต่อที่กองที่สามนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะกองนี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ ถ้าคุณต้องถามว่าคุณจะได้งานไหม ก็อาจจะเป็นงานที่หนัก หรือว่าอาจจะยังเหนื่อยกับการที่แบบยังหางานไม่ได้ หรืออาจจะเป็นแบบงานเป็นจ็อบๆนะคะ ยังไม่ได้เป็นงานประจำ หรือถ้าเป็นเรื่องของความรักบอกเลยว่ามันยังเหนื่อยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดนะ กองนี้ก็สู้ๆหน่อยนะคะ อ่ากองที่สี่นะคะ โอ้ หนักกว่า หนักกว่ากองที่สามอีกค่ะ แบกไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเรื่องการเรียนเนี่ยคุณต้องเรียนหนักมากนะคะ เครียดมาก เรื่องการงานคุณก็รับผิดชอบงานเยอะมากนะคะ แต่ในเรื่องการเงินเนี่ยต้องประหยัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายคุณเยอะ ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณแทบจะไม่มีเวลามอง ไม่มีเวลาสนใจเลย หรือคุณแบกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ